จอกประลัยบทที่ 19 บุกผาค้ำฟ้า บุรุษหนุ่มรูปงามหงอิดเผงพอถูกบ๊วยอิริงโอบรอบเอวล่างถึงกับสถานโดดถูกสายฟ้าฟาดใส่อ่อนละทวยในอ้อมอกบ๊วยอิริงบ๊วยอิริงไม่รู้สึกว่าช่วงเอวฝ่ายตรงข้ามแบบบางอ่อนนุ่มผิดแผกแตกต่างกับตนแต่มีเวลาขบคิดไข้ควรทุ่มเทสติสมาธิกับการสืบเสาะหาที่อย่างเท้าบนผนัง แตะปลายเท้าลงเป็นลมหายใจอึดใหม่พาร่างลอยสูงขึ้นไป ร่างของบ๊วยอิริงพุ่งปราดขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวอาศัยโขดหินที่โผล่พ้นจากผนังผาแต่อย่างทรงกายชั่วขณะโคจรปานอันบริสุทธิ์ลอยตัวสูงขึ้นไม่หยุดยั้งอึดใจให้ดังสามารถขึ้นจากผนังผาสูงตั้งงานนับพันวาและรีลงสัมผัสพื้นคลายมือจากการอบล้างหงอิดเผงกล่าวว่า พวกเรากลับขึ้นเนินลากกิเดนแล้วหงอิดเผงกับพริบตากล่าวอย่างตื่นเต้นท่านรู้จักเหินเวหาหรือไรบอยอิริงใส่หน้ากล่าวว่า ในใต้ล่าไหนเลยมีคนรู้จักเหินบินนี่ล้วนเป็นการประทานจากบรรพชิตฟากฟ้ามิเช่นนั้นต่อให้ข้าพเจ้าคำเข่งฝึกปืออีกหลายสิบปีก็อยากรู้ถึงขั้นนี้ ท่านผู้เฒ่าถ่ายทอดพลังการฝึกปือช่วยชีวิตต่อท่านบอยอิริงกล่าวอย่างสำรวม มิผิดนอกจากนั้นท่านผู้เฒ่ายังถ่ายทอดหลักวิชาฝีมือประจำตัวให้บรรพชิตฟากฟ้าบอกว่านี่เป็นเรื่องราวที่ผูกพันท่านผู้เฒ่าจนต้องอาศัยในโลกีวิสัยมีแต่ถ่ายทอดต่อข้าพเจ้าจึงสามารถสำเร็จมรรคผล อาจบางทีภายหน้าข้าพเจ้าสมควรบำเพ็ญภาวนาค่อยเข้าใจแตกฉานได้หงอิดเผงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าบำเพ็ญภาวนาใดกันห้ามไม่ให้กล่าวเหลวไหลโยกคอนมือโบยอิวริงหันเหหัวเรื่องว่า ลิงกอกอขาก่อนท่านยืนหยัดอยู่ตำแหน่งนี้ถูกเท่าค้ำฟ้ากระแทกร่วงลงไปตอนนั้นข้าพเจ้าแตกตื่นตกใจนักเอ่ยถึงตอนนี้พันแนบไปหน้ากับหัวไหล่โบยอิวริงขายมีความหวาดหวั่นหลงเหลืออยู่โบยอิริงยิ้มพางกล่าวว่าเพ่งตีบางครั้งท่านละไม้คล้ายสตรีนัก กันนั้นหรือข้าพเจ้าหากเป็นสตรีจริงถ้าจะแต่งงานกับข้าพเจ้าหรือไม่โบยอิริงหัวเราะดังสนั่นกล่าวว่า ข้าพเจ้าโลดแล่นเดินทางตลอดทั้งวันคุกคีอยู่ท่ามกลางมรสุมโลหิตหากแต่งงานกับเรา วันใดที่ข้าพเจ้าพลาดพลั้งเสียชีวิตท่านใหญ่ไม่ใช่กลับกลายเป็นหญิงม่ายไร้สามีหงอิดเผงร่ำร้องว่า นี่เป็นความยินยอมพร้อมใจของข้าพเจ้าเองแม้ตายพวกเราก็ขอตายร่วมกันข้าพเจ้าไม่ยอมมีชีวิตเพียงลำพังเด็ดขาด ท่านยังคงล้มเลิกความตั้งใจเถอะ ไม่ข้าพเจ้าต้องการกล่าวจบคำกับรอนลุ่มจนน้ำตาไหลรินออกมาโบยอิลิงขบคิดอย่างสงสัยใจ ท่านเป็นชายชาติชาตรีฉะไหนชมชอบล่ำให้ปานนี้ในยามนั้นที่ไก่ตาพันแววเสียงตวาดแผดด่าดังมาสีหน้าโบยอิลิงปรากฏแววอำมหิตวูบกล่าวว่าเพ่งตีพวกเราเพียงสัพยอกกันเท่านั้นท่านก็ไม่ใช่สตรีจริงๆไหนเลยแต่งงานกับข้าพเจ้าได้ไปกันเถอะที่เบื้องหน้าคล้ายมีบุคคลอื่นลงหน้าไปพบเท่าคำฟ้าก่อนพวกเราก้าวหนึ่งหงอิดเพ่งกับจุรังแขนเสื้อโบยอิริงไว้กล่าวว่า หากท่านไม่รับปากแต่งงานกับข้าพเจ้าก็อย่าหมายจากไปโบยอิริงทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันยามอับจนปัญญาได้แต่กล่าวว่าตกลงข้าพเจ้าจะแต่งงานกับท่านหงอิดเพ่งกล่าวอย่างจริงจัง นี่เป็นคำมั่นสัญญาของท่านไม่อาจดื้อรั้นบ่ายเบี่ยงท่านลองเน้นย้ำอีกคราโบยอิริงงงงันบูบรู้สึกเรื่องราวผิดท่าไปหงอิดเพ่งกับยึดถือเป็นจริงเป็นจังจนผิดปกติวิสัยนักยามนี้เสียงตวัดดังมาอีกคราภาษากับเสียงแผดร้องโหยหวนโบยอิริงยามรอรุ่มใจจึงกล่าวรอจนท่านกลับกลายเป็นสตรีข้าพเจ้าจะแต่งงานกับท่านจริงๆหงอิดเพ่งพันโถงเข้ามาในอ้อมอกโบยอิริงยืดกายขึ้นโจมพิษลงบนแก้มฝ่ายตรงข้ามโบยอิริงถูกก่อกวนจนหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ชั่วครู่ให้หลังหงอิดเพ่งจึงคลายแขนออกกล่าวเสียงอ่อนหวานนิ้งกอกอท่านประเสริฐเลิศจริงๆโบยอิริงคว้ากุมมือหงอิดเพ่งสัพยอกว่า ฮูหยินคำย่องภรรยาไปกันเถอะพางสัตว์พุ่งไปยังที่ทางต้นเสียงหงอิดเพ่งร้องเผยกล่าวว่า ท่านเลวยิ่งโบยอิริงได้รับถ่ายทอดพลังภายในจากบรรพชิตฟากฟ้าพลังมือรุดหน้ากว่าการก่อนมากนักยามกระโดดโลดแล่นขาเดียวสามารถรุดหน้ากว่า20 วาขณะวิ่งตะบึงหงอิดเพ่งพันยื่นมือไปยังเบื้องหน้ากล่าวว่า ลิงกอกอเบื้องหน้าเป็นผาค้ำฟ้าโบยอิริงกวาตามองตามไปนิ้วฝ่ายตรงข้ามเห็นเป็นยอดเขาโดดเดี่ยวสูงตั้งงานเทียมเมฆตามไหล่เขามีพุ่มไม้งอกเงยก็จะกระจายเป็นหย่อมๆป่าจากหนทางตัดผ่านขึ้นไป ยามนั้นบรรลุถึงเชิงเขาแล้วโบยอิริงจึงกล่าวอย่างสงสัยใจ เสียงโห่ร้องดังมาจากเบื้องบนชัดๆมิทราบพวกมันอาศัยเส้นทางใดขึ้นไป อีกด้านหนึ่งของเชิงเขามีบันไดศิลาทอดขึ้นสู่ยอดเขา อย่างนั้นพวกเราจะขึ้นไปทางด้านนี้เพื่อไม่สร้างความแตกตื่นแก่เท่าคำฟ้าจนหลบหนีไปกล่าวจบโอบอุ้มหงอิดเพ่งขึ้นทะยานป่าสู่ยอดเขาอาศัยพุ่มไม้เป็นที่อย่างเท้าส่งกายโลดแล่นขึ้นไปชั่วครู่ต่อมาทั้งสองขึ้นถึงบนยอดเขา เร้นกายอยู่หลังหินใหญ่ก้อนหนึ่งกว่าสายตาสำรวจมองเห็นบนหน้าผามีอาณาเขตหลายไร่เกิงกลางเป็นลานกว้างแถบหนึ่งยืนหยัดด้วยผู้คนประมาณ200คนกลางวงปรากฏแชร์กัน2คนประหัตประหารเสี่ยงชีวิตกันหงเอ็ดเพ่งชมดูชั่วขณะจึงกล่าวลิงกอกอท่านคาดว่าพวกมันกำลังทำอะไรโบยอิริงเพ่งตาไปยังเท่าคำฟ้าซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้พนักสูงห่างจากที่ซึ่งตนเล้นกายอยู่ประมาณ50 วากล่าวว่า อาจบางทีบนผาค้ำฟ้าปรากฏศัตรูลุกรานมา ผิดแล้วผู้มาหากเป็นศัตรูเท่าคำฟ้าไหนเลยมีท่าทีปลอดโปร่งปานนั้นแสดงว่าพวกมันกำลังประลองฝีมือพนันกันมิทราบพวกเราจะเข้าไปชมดูหรือไม่โบยอิริงใส่หน้ากล่าวว่าช้าก่อน1 ใน 2ใกล้พ่ายแพ้แล้วเพิ่งขาดคำแชกันทางขวาพันแผดร้องอย่างโหยหวนข้อเท้าถูกทำร้ายกระบี่หนึ่งล้มฟุบลงกับพื้นเท่าคำฟ้าผุดลุกขึ้นตวาดว่าเตสวะที่ใช้การไม่ได้นักบริวารเราผลักไสมันลงจากผาคำฟ้า คำสั่งพระถ่ายทอดออกปรากฏแชร์กัน2คนสึกออกจากกลุ่มหิวปีผู้บาดเจ็บขึ้นสาวเท้าอย่างที่ซึ่งบวยอิ๋วเล้งเล้นกายอยู่ขณะเดียวกันแววเสียงแกร่งกล้ากังวานดังว่า ในการประลอง3 รอบคนของเสียเฮียพ่ายแพ้2 คราท่านสมควรยอมรับการปาชัยกระมังเท่าคำฝาเสียไทยจินกล่าวว่า เรายอมรับการพ่ายแพ้เพียงแต่เห็นว่ามิจะเป็นต้องทุ่มเทผู้คนสู่ถ้ำพายุอัศนีบนยอดเขาบรรจบฝามากมายปานนั้นทั้งนี้เพราะบวยอิริงเสียชีวิตในที่นี้แล้วเจ้าของซุ้มเสียงแกร่งกร้าวนั้นกล่าวว่าเสียเฮียก็ไม่ต้องยึดถือผลชัยชนะจริงจังไป เรารับมอบหมายจากท่านที่บทมหันนบเชื้อเชิญท่านเข้าร่วมกระบวนการตามมารยาทเพียงแต่เสียเฮียพักพำนักในที่นี้นานปีไม่สะดวกแก่การเอ่ยปากเชื้อเชิญจึงหาข้ออ้างท้าทายประลองเท่านั้นหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อบริวารเราเสนอของขวัญท่านเทพบุตรมาแววเสียงขานรับเกิกก้องบุรุษสองคนเธอทูลกองของขวัญคุมแพรแดงวางลงที่เบื้องหน้าเท่าคำฟ้าน้อมกายคารวะแล้วล่าถอยไปเจ้าของซุ้มเสียงแกร่งกร้าวเอ่ยสืบต่อขอบอกตามความสัตย์เป้าหมายตอนแรกของพวกเราคือบ๊วยอิวริงแต่บัดนี้ได้เกิดเหตุเปลี่ยนแปลงราชบุตรดาบทองแห่งอาณาจักรโยกม่วงเข้าสู่แผ่นดินตงหวนจุดประสงค์แม้บอกว่าคิดชุกชิงราชธิดาหงเหินแต่แท้ที่จริงเปี่ยมจิตทะเยอทะยานพอเพื่อความปลอดภัยของแผ่นดินตงหวนชนชาวธรรมะเพึงเคารพพิทักษ์ธรรมโดยพร้อมเพรียงเท่าคำฟ้าปรารถนาใคร่ร่วมมือกับเทพบุตรมหันนบเพียงมีหนทางฝากตัว ยามนี้พอฟังนับเป็นโอกาสเหมาะก้าวอย่างฮึกหาญท่านเทพบุตรเมื่อให้เกียรติเล่าหู เรานี่เลยอะไรกระดูกผุกก่อนอีกเพียงไม่ทราบจะออกเดินทางเมื่อใดเจ้าของซุ้มเสียงแกร่งกล้าวกล่าวว่า เชียสีซาหงสามผู้กล้าตระกูลเฉียแห่งอิมซัวจะรุดมาสมทบในวันพรุ่งนี้จากนั้นคอยออกเดินทางเป็นไรเท่าคำฝาหลองโพ่งว่าสามผู้กล้าตระกูลเชียก็เข้าร่วมวนการด้วย นี่นับเป็นความสำเร็จของท่านเทพบุตรอย่างแท้จริงยามนั้นชายกันทั้งสองได้ครากลุ่มผู้บาดเจ็บถึงริมหน้าผาคนทางขวากล่าวว่าสหายนี่ต้องตำหนิท่านไม่รักดีจึงประสบบาระสุดท้ายเช่นนี้ผู้รับบาดเจ็บสะบัดสองแขนดิ้นรนแต่ไม่อาจกระทำได้ คนทางขวาจึงแค่นหัวร่อเอ่ยสืบต่อ สหายคิดมีชีวิตรอดสืบไปนับว่ายากเย็นก็ปีนไปขึ้นสู่สวงสวรรค์อีกทันใดซุ้มเสียงเยียบเสียงหนึ่งกระทบโสดว่า สองท่านอาจคิดมีชีวิตรอดสืบไปเกรงว่ายากเย็นยิ่งกว่าสอหาทางลงสู่ขุมนรกชายกันทั้งสองสถานทางล่างหันขวับมายังต้นเสียงเห็นริมหน้าผายืนเคียงบ่าเคียงไหลโดยบุรุษหนุ่มหน้าตาคมคายสง่างามสองคนพอเห็นไวยของคนทั้งสองสองแชกันจึงคมใจลงคนทางขวาตวาดว่า เด็กน้อยเป็นใครบังอาจมาละวาดบนผาค้ำฟ้าบุรุษหนุ่มทางซ้ายกล่าวอย่างเยือกเย็น หากแม้นท่านยังมีความทรงจำอันแจ่มใสย่อมเคยได้ยินนามบวยเอวดิ้งมาคำบวยเอวดิ้งพอเปล่งจากปากชายกันทั้งสองถึงกับหน้าซีดเผือดไม่ควรคิดถึงการประหารคนคลายมือจากการยึดกลุ่มผู้รับบาดเจ็บร้องเสียงกระเส่าปีศาจปีศาจฟื้นคืนชีพพางหันกายวิ่งตะเบิงไปส่วนผู้รับบาดเจ็บกับสุดหวดลงบนผืนไม่อาจตะกิตะกายลุกขึ้นโบยอิวริงกาเสียงเย็นชาข้าพเจ้าบอกแล้วว่าสองท่านอาจคิดมีชีวิตสืบไปอย่างอยากเย็นยิ่งกว่าเสาะหาทางสู่นรกกระแสเสียงแม้แช่มชาเนิบนาบร่างกับพุ่งปราไปด้วยสายฟ้ากระแทกฝ่ามือทั้งสองลงจากกลางอากาศเสียงแผดร้องอันโหยหวนยาวนานดังขึ้นสองคราชายกันทั้งสองปลิวริ้วไป10 กวาเจียงลงฟาดกับพื้นแน่นิ่งเสียชีวิตไปโบยอิวดิงและริ้วล่างลงสู่ผืนกล่าวเสียงเย็นชา ท่านมอฟุบอยู่ที่นี้ใหญ่กัน ผู้รับบาดเจ็บกล่าวเสียงสั่นสะท้านกงจื้อโปรดละเว้นชีวิตโบยอิวดิงกล่าวเสียงเย็นชาสหายผู้ฝึกปือวิชาบูเพิ่งมีกำลังขวัญเข้มแข็งอาศัยความสามารถตัวเองคุ้มครองเอาชีวิตรอดลุกขึ้นมาเถอะเราไม่คิดฆ่าท่านในยามนั้นปรากฏชายกัน20 กว่าคนวิ่งตะบึงมาอย่างที่เกิดเหตุผู้นำหน้าเป็นชายกันหน้าตาดุร้ายแผ่เสียงด่าว่า มารดาเจ้าเถอะโบยอิริงมีรอให้ฝ่ายตรงข้ามกล่าวจบความ พันดีดกายก็หาตวัดมือวูบได้ยินเสียงฉาดหนักๆชายกันหน้าตาดุร้ายนั้นแผ่ร้องอย่างเจ็บปวดสองมือกุมแก้มซ้ายสุดหวบลงจมูกปากปรากฏโลหิตฉีดพุ่งดุดน้ำพุโบยอิริงกวาตามองทุกผู้คนอย่างเย็นชาเที่ยวหนึ่งกล่าวว่า ที่นี้ไม่มีที่ให้พวกท่านกาวาจา ไปเรียกเท่าคำฟ้าเสียไทยจินมารับโทษทันชายกันทั้งหมดเห็นฝ่ายตรงข้าม มีฝีมือว่องไวดุจสายฟ้าแต่ไม่กล้าเอ่ยปากสอดคำขณะนั้นนอกกลุ่มคนแว่วเสียงเท่าคำฟ้าดังว่า ไม่ทราบเป็นสหายท่านใดให้เกียรติเราถึงกับดันดนขึ้นผาคำฟ้ามาเยี่ยมเยือนเราชายกันพอฟังผู้เป็นนายเหนือรุดมาถึงพากันแยกแยะกระจายออกเป็นช่องใหญ่เท่าคำฟ้าจึงกว่าตามไปยังอริกะที่ไปรับเชิญทั้งสองสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปร้องโพ่งว่าบวยเอวริงเป็นเจ้าบวยเอวริงกล่าวเสียงใหญ่เยียบถูกต้อง ท่านรู้สึกผลกรรมนั้นสนองเร็วไปกระมังยามนี้ชายชราผมขาวและชายชราตามรกตจมูกงองมดุดเหี่ยวสองคนสาวเท้าถึงข้างกายเท่าคำฟ้าชายชราตามรกตกว่าตามมายังบวยอิวริงแวบหนึ่งกล่าวเสียงแก่งก้าวกังวานเสียเฮียมันคือบวยอิวริงนับว่าดูไม่ออกจริงๆน้ำคำเป็นแววเหยียดหยามดูแคนฟังจากซุ้มเสียงแสดงว่าเป็นตัวแทนที่บุตรมหันนบรุดมาเกลี้ยกล่อมเท่าคำฟ้าเขาร่วมขบวนการ สองหูเท่าคำฟ้ากล้องระงมไปด้วยถ้อยคำบรรพิชิตฟากฟ้าซึ่งกล่าวอยู่บนเนินล่ากิเรนสร้างความหวั่นไหวแก่มันจนขวัญสถานกล่าวเสียงแผ่วเบา เล่าหูกระแทกมันลงจากเนินลากกิเลนและจุดเพลิงเผาผลาญหุบเหวเบื้องล่างเป็นเท่าฐานคิดไม่ถึงยังไม่อาจกำจัดมันพ้นทางไปชายชราตามรกตหัวเราะรัสดันกล่าวว่า อย่างนั้นให้เราจัดการมันแทนท่านเองจบคำยกมือโบกวูบสั่งว่า จ้ออิ่วสั่งเกี่ยมสองกระบี่ซ้ายขวาอยู่ที่ใดรากุมบวยอิวริงให้กับเรา พึ่งขาดคำปรากฏบุรุษหนุ่มหน้าขาวซีดไร้สีเลือดสองคนทะลันออกมาชี้มือไปยังบวยอิวริงก้าวอย่างรำพองเด็กน้อยยังไม่ออกมารับความตายหงอิดเผงตวาดอย่างขุ่นเคืองอุกอาจนักช่างรู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำขาดคำสวัสดฝ่ามือออกด้วยดับความเร็วสุดแสนกระบี่ขวาสบตาไปในกับกระบี่ซ้ายกล่าวว่าฟังจากซุ้มเสียงขายเป็นเพศตรงข้ามน้องเราทักทายไปยังส่วนสัตว์นั้นย่อมทราบเองกระบี่ซ้ายเข้าใจความหมายไปอย่างดีหัวเราะคักคักกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้นจริงย่อมต้องโสภาสคารในผู้เทียมเทียบไม่ทันขาดคำรู้สึกมีแรงกดดันและสภาพข่มหนึ่งกดคุกคามถึงเรนทรงอกสองกระบี่ซ้ายขวาแต่ฐานหวั่นไหวถอยปราไปวาเศษตวัดกระบี่ยาวขึ้นแยกย้ายทิ่มแทงใส่ทรงอกและท้องน้อยหงอิดเผงอย่างหยาบช้าใบหน้าหงอิดเผงกลับกลายไปแดงฉานสดใสพันโผพุ่งกายขึ้นไป3 วาฝ่ามือทั้งสองแยกออกทางซ้ายขวากระแทกลงอย่างเบื้องล่างตวาดว่า โจรชั่วร้ายล้นหาที่ตายสภาวะฝ่ามือกกระแทกอย่างว่องไวแต่ปาจากซุ้มเสียงแหวกฝ่าอากาศสองกระบี่ซ้ายขวายโสพยองไปสันดานพากันเสือกส่งกระบี่คู่ขึ้นไปกรีดใส่ข้อเท้าหงอิดเผง พันแววเสียงชายชราตามรกตล่ำลองว่า เทียนเกียรติเจี้ยฝ่ามือนภาลัยรีบถอยแต่ทว่าสายเกินการได้ยินเสียงโครมโครมผสานกับเสียงแผดร้องโหยหวนสองครากระบี่ยาวสองเล่มปลิวกระเด็นไปเจ้าของกระบี่ถูกกดกระแทกเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนซากสังขารแนบติดกับพื้นดินไม่อาจจำแนกโฉมหน้าดังเดิมสภาพการตายอนิจอนาสุดทนดูสองกระบี่ซ้ายขวาเป็นองครักษ์พิทักษ์ชายชราตามรกต บัดนี้เห็นพวกมันเสียชีวิตสร้างความขุ่นแค้นจนตวาดว่า เล่าหูจะฟาดเดรัจฉานน้อยเจ้าตายคามือฝ่ามือขวาสะบัดฟาดออกใส่หงอิดเผงที่ลอยอยู่กลางอากาศสภาวะฝ่ามือพอใช้ออกก็เกิดเป็นมรสุมอันปั่นป่วนแฝงพลังการกดดันดุจขุนเขาจู่โจมใส่อย่างเกรี้ยวกราดดุร้ายหงอิดเผงถูกสองกระบี่ซ้ายขวาล่วงเกินมาดแม้นกระแทกกระทันมันสองเสียชีวิตยังรู้สึกยากระบายความแค้นในอกไปคิดทิ้งโตลงงากระบวยอิวริงหาคาดไม่ว่าชายชราตามรกตจะจู่โจมประทุษร้ายรอจนรู้สึกสำนึกพลังฝ่ามือก็กดคุกคามถึงตัวคิดต้านปะทะหรือหลบเลี่ยงรู้ไม่ทันท่วงทีสีหน้าพันแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงในยามนั้นเองแววเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่า กลับไปพร้อมกับเสียงดังบวยอิริงกรีดว่าก็หามรสุมฝ่ามืออย่างหักโหมสะบัดฝ่ามือขวากระแทกเป็นพลังภายในอันแกร่งกร้าวแฝงประกายสีเขียวจุดหนึ่งทะลักไปโครมเสียงระเบิดดังกึกก้องกวดหินดินทรายปิวคะขุงฝุ่นละอองตลบอบอวนชายชราตามรกตรู้สึกมีพลังกดดันดุจพเนินเหล็กตีโต้มาต้องเซถอยไป4-5 ก้าวเลือดลมพุ่งผ่านแทบกากออกสร้างความแตกตื่นจนกว่าตาสำรวจมองพอเห็นผู้สอดมือเข้ามาชัดตาถึงกับลองโพ่งว่าโบยอิวริง ยามนั้นหงอิดเผงได้ลิ้วลงอย่างข้างกายโบยอิวริงโบยอิวริงจึงกล่าวเสียงเย็นชาท่านได้รับความแตกตื่นแล้วกระมัง ชายชราตามรกตสะกดเลือดลมอันปั่นป่วนลงพันพบว่าใจกลางฝ่ามือขวาปวดชาอยู่แปรปราบพอยกมือขึ้นสีหน้าก็กลับกลายเป็นซีดเผือดร้องโพ่งว่าจอกประลัยที่แท้ใจกลางฝ่ามือมันปรากฏจอกมรกตสดใสดอกหนึ่งตึงติดอยู่สีสันอันเขียวขจีของจอกตัดกับฝ่ามือเลือดเนื้อรู้สึกสะดุดตากระไรปานนั้นเท่าคำฟ้าก็ถอยกายไปด้านหลังหนึ่งก้าวลูบคำอกเสื้อตามสัญชาตญาณทั้งนี้เพราะในอกเสื้อมันก็มีจอกประลัยอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายซึ่งข้างพิษนำส่งมอบให้อยู่ดอกหนึ่ง